คุกอีกแล้วเอ้ยทำอะไรมาไม่รู้ติดคุกอีกแล้วอุ้ยมีบัตรเพื่อนเอาบัตร โอเคเพื่อนเราจะพาหนีไปเฮ้ยมันยิงกูทำไมวะ กูไปฆ่าพ่อเว้ยยิงมันยิงมันยิงปืนตุก ไอ้พวกนี้เพื่อนหนีแล้วหนีแล้วเพื่อน ตาย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านโอ้ย วันนี้เราอยู่ในเกม Prison Life อีกแล้วนะครับใช่เกมตำรวจนั่นแหละมา วันนี้เราก็จะหนี ดีอีกแล้วโอ้โหนี่เบื่อละเบื่อดีไปแล้วครับท่านผู้ชม รำคาญคอมเมนต์เปิดเลยเปิดทิ้งไว้เลยครับโอเค ไปเลยเอาให้มันอัดอย่างนี้แหละ เพื่อนจัดการพวกตำรวจฆ่าพวกตำรวจโอ้ยโอ้ย ยิงมันมาวะ การกระปุนเข้าไปการกระปุนเอ้ยไปเก็บปืนด้วยอยู่เฉยๆสมน้ำหน้ายิงฆ่าแล้วแกตายซะเฮ้ยแกก็บอกเลย มันเสียงมันตำรวจเฮ้ยเพื่อนทำไมเสียงนายมันตำรวจจังก็ไม่รู้ ยิงมันยิงนี่เอาเสียงนายเปลี่ยนแล้ว โอเคครับเอาโหไอ้นี่ตายแล้วเหยียบศพเลย ไม่น่าเลยไม่น่ายิงมันเลยโอเคครับ เริ่มปฏิบัติการหนี จะยิงมันเนี่ยหวัดดีเพื่อนนายคงไม่ยิงเราสินะหวัดดีเพื่อน หวัดดีตำรวจครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณคงไม่ยิงผมสิครับ โอเคโอ้โห คนนักโทษ โคตรนักโทษอยู่ตรงนี้ เราฆ่าคนที่เห็นนะใช่ไหมเห็นแล้ว เราจะมาช่วยนักโทษเลยขอบคุณครับ คุณครับดีไม่ได้เลยเอ้าแล้วเรามีบัตรโอ้ไม่รู้เหมือนกันเอ้า ช่วย หายแล้ว มีบัตรไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เรามีปืนมาเพื่อนช่วยจัดการซะ เฮ้ยใครจะเก็บปืนตรงนี้เก็บเลย เพื่อนปืนตรงนี้ ไปเอาอะไรตรงนู้นมาครับเตรียมปืน เพื่อนเตรียมจัดการนะ โหตำรวจ AFK นูบกากาคนหนึ่ง มีเจ้าหน้าที่ด้วยเจ้าหน้าที่ที่เป็นโจร เจ้าหน้าที่โจรรู้จักไหมมาเพื่อนจัดการมันให้หมดเอียเชี่ยเชี่ยขามาได้แล้วเพื่อน บุกเข้าไปนี่เอ้ยมึงยิงทำไมเพื่อน เฮ้ย มึงยิงกูทำไมวะ เพื่อนเดี๋ยวกูกลับบ้านแป๊บหนึ่งขอไปหลบก่อน ยิงมันยิงตำรวจ เดี๋ยวไปทำเลยตายละโอเคไว้อะไรตำรวจ ไปหนีหนีทุกคนก่อนที่ประตูมันจะปิด อะไร หนึ่ง ผมจะหาทางหนีนะคุณผู้ชม ผมต้องมีบัตร บัตรคือสิ่งสำคัญที่สุด เพื่อนใครมีบัตรไอ้นี่มีบัตรไอ้นี่มีบัตรไอ้นี่มีบัตรเอ้ยกูจะเอาออกไว้ เฮ้ยออกไม่ได้ไอ้พวกนี้มันขัดขวาง แล้วก็ออกไม่ได้เหมือนกันเพื่อนโอเคเพื่อนแล้วจดจำนาย นายชื่ออะไรนายชื่อ 13Y ใครคนนี้ไอ้แท็กผมจะจดจำฉากนี้ไว้นะ ผมจะขอเขาเป็นเพื่อน ช่วงแอป ไปใครมีบัตรบ้างใครมีบัตรบ้างเราจะหนีออกไปโอ้โห พวกนี้เกิดยิงไปเลย เอ้ยมึงยิงกูดิเอ้ย พ่อมึงเหรอเอ้ยไอ้บอยเฟนยิง เหมือนบอยเฟนเลยโอ้ย ไอ้นี่หมดอีกกระโดดยิงทำไม กูอยู่กับ ยิงแล้วเราจะยิงให้หมดแล้วต้องฆ่าล้างทุกคน ฆ่าล้างกูงั้นกูจะต่อต้านมึงตำรวจ เราจะกินข้าวนะครับ จนเกิดตำรวจ ฆ่าแกพวก ใครวะกูไม่รู้ไอ้พวกไอ้ชื่อสีแดงไอ้ผู้ก่อการร้ายไอ้ตาลิบัน ตาลิบันขัดฆ่าแก เนี่ยเขาก็ว่าตาลิบัน อยู่นู่น ไอ้นั้นไม่ใช่คนที่ฆ่าเราคนที่ฆ่าเราคือบอยเฟน ไอ้คนไหนคนเสื้อสีขาวๆผู้ชมเสื้อไอ้นี่ไอ้คนไอ้นี่แหละ ถึงเวลาแล้ว <laughs> ไอ้ผู้ก่อการร้ายตาลิบันมันตาย ฆ่ากูใช่ไหม นี่เลยตำรวจ เพื่อนแล้วนายไม่เป็นตำรวจตั้งแต่แรก งงกันโอเคจัดการพวกมันให้หมดฆ่าอย่าให้เหลือแม้แต่ซาก อย่าให้เหลือแม้แต่ศพ เอาคุณไอ้นี่มา โอเคครับทุกชมฆ่ามันอย่าให้เหลือแม้แต่ศพ อย่าให้เหลือแม้แต่ศพอย่า โอ้ยิงมัน ฆ่า เฮ้ย มันออกมาแล้วเราต้องเตรียมฆ่าให้หมด ผู้ชมครับผมต้องจับมัน ถ้าเราฆ่ามันเนี่ยมันจะหนีไม่ได้ที่เรา จับมันมันจะติดคุก โอเคเราเตรียมตัว เพื่อนเราปล่อยให้ มานายมานี่ปล่อยเราปล่อยนักโทษเอ้า เพื่อนยิงนักโทษมาเนี่ยนักโทษหนีไปหนีไปเราช่วยเอาอีกนั่นมาอีก นั่นมาอีก ชมครับผมเจอนะ พวกตาลิบันมาฆ่าเป็นคู่คนนี้ ฆ่ามันได้มา ครับเราต้องจัดการมันเพื่อน นี่มีปืนอีก จะยิงรถ พูดไม่ทันขัดคำข้าจะปล่อยแก แกยิงข้าแก มันตายยังโอเคตายแล้ว เฮ้ยมันยังไม่ตายมันมีปืนนะผู้ชมตอนนี้เราต้องจัดการผู้ก่อการร้ายทั้งหมดนั่นไงมันอยู่ข้างนอก จับมันให้เร็วที่สุดจับมันให้เร็วที่สุดจับกู yes เอ้ยไปเดี๋ยวเพื่อนดิ โอเคครับผมจับได้คนหนึ่งผมเป็นวีรบุรุษตำรวจจำภาพนี้ไว้ ผมเป็นวีรบุรุษตำรวจ เกเพื่อนเพื่อนนูบของเรา ทำไมเพื่อนนูบ มีเต็มไปหมดเลย โอเคครับไปกันต่อมา นี่ข้าใส่หมวกที่ได้มาจากแมปด้วย วันนี้มันเขาน่าจะปิดแน่ แน่แกจะออกเหรอ ข้าไม่ให้ออก ข้าไม่ออกโอ้ย ยิง กลับมา ปุ้งปุ้งกลับบ้านไอ้นี่มัน เขาที่ผมยังไง ชมครับ กลับบ้านกัน แบบเราเตรียมตัวต่อสู้ ในวันพรุ่งนี้โอ๊ย reload สองรอบเลย ขีนับตัดไปพรุ่งนี้เลยกว่า เพื่อน ใช่ไหมเออเราต้องสู้ตอนนี้เลยนะถ้าเราไปสู้ตอนนี้เราก็อยากแพ้เออใช่ผมเตรียมมานี่ไว้เลยครับ เออ ยิงไปเถอะ เห็นช้าเลยแกใช่ไหมเป็นผู้ก่อการร้าย มาเตรียมตัวนะครับ ไปเพื่อนจัดการไอ้บอยเฟนแกต้องตาย เสือโอ้ยไม่โดนไม่โดนเพื่อนยิงมันยิงมันยิงเป้าหมายผมคือไอ้บอยเฟนไอ้บอยเฟนเชื่อเสือรับ เดี๋ยวผมจับบอยเฟนนี่แหละ บอยเฟนติดคุก บอยเฟนทำผิดนะครับ ตอนนี้มัสคอตของช่องเราก็ได้ติดคุกไปเรียบร้อย ก็หา ฆ่าผมนี่แหละ มานะครับ ไหนบอยเฟนในฆ่ารังแกแก เคมันเข้าคุกไปแล้วมันตายแล้ว ตอนนี้โอ้โหนั่นไงไอ้บอยเฟนเจอหน้ากันแล้วอยากโดนยิงใช่ไหม แกฆ่าฉันไอ้ใครแรงดีกุนโมโอ้โหชื่อโคตรยากไอ้คน ไม่ใช่แฮปปี้บูมมันเนี่ยเหมือนแฮปปี้บูมเลยครับเขา ไป แต่หน้าเป็นตัว noob โอเคเราต้องจับไอ้ตัวสีเขียวมันมีทางลัดอยู่ท่านผู้ชมครับมันมีทางลัดไปทางนี้มามันอยู่ไหน ไหนวะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายทันที โอเคเพื่อนไป ชมแอป โอ้นี่คือ ใครไม่รู้นะครับ มา เดี๋ยวปืนให้พร้อมเพื่อน นี่ผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าสงครามโลกระหว่างนักโทษกับผู้คุมเฮ้ยมันเข้ามาได้ไอ้เหี้ยฆ่ามัน yes สงครามได้แล้วคนหนึ่ง เลย <laughs> ศพกระเด็นเลย โอ้โคตรโหด ใครที่อยู่คลิปนี้โอ้โหท่านผู้ชมโคตรนักโทษนี่มันสงครามโลกครั้งที่สองชัดๆเลยเนี่ย หนึ่งโอ้โหสงครามโลกครั้งที่สองผมต้องจับให้หมดเชี่ยจับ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  โอเคนะ ผมใช้วิธีนี้แหละ โอเคเกิดใหม่มาผมจับ เข้าคุก เพื่อน เอาไหนเอาหมวกไม่ได้ไหนเอาปืนสิมาสู้กับไอ้พวก ทหารนาซีก่อน พวก กูก็อะไร ตาย ผู้ชมมันตายแล้วเมื่อกี้ผมตัดคลิปแป๊บเดียวโอเคนะครับหยิบปืนก่อน ไป หยิบปืนลูกซองแรงสุดอยากได้ปืนเนี้ยทำไมเขาไม่เอาให้ เปิดไอ้ปืนนั้นฟรีผมงง โอเค โอ้โหมันเข้ามันได้หมดเลย ปุ้งปุ้งเจสงครามได้ ตาย เขาเรียกข้าแต่ข้าแกหมดโอเคนะครับมาเพื่อนนาย สบฮรมาชิมาฮลาจับไม่ได้ยิง โอเคไอ้นั่นนี่ปืน ปุ้งชิบข้ามได้แล้วคุณผู้ชมแล้วผมก็จับไอ้นี่ได้สงครามโลกครั้งที่สองใกล้จบแล้วโอเคนะเรื่องเหลือไอ้คนนู้น ต้องจับให้ได้ให้หมดนะ ชมไว้ครับ จัดการจับมัน โอ้ยยิงได้ผมยิงได้เพื่อน yes ฉันทำหน้าที่สานต่อให้นาย ฉันจับมันได้แล้วโอเคเพื่อนนายสำนึกผิดดีแล้วนะ boyfriend นายเป็นตำรวจนายปกครองบ้านเมืองให้ดีๆเหรอ ไม่ได้เหมือนไอ้คนนั้นไม่ใช่เดี๋ยวพูดเดี๋ยวติดคุก เดี๋ยวมีใครเคาะหน้าบ้านนะผู้ชมโอเค เอ้ยหน้าบ้านผมสิไม่ใช่หน้าบ้านคุณผู้ชม โอเคเพื่อน noob ของเรา โหมี noob เต็มเลยแต่ละคนละชื่อเลยไอ้นี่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 ไอ้นู่นไอ้นั่น ไอ้นู่นนี่ปืนไอ้นู่นไอ้นู่น เยอะปุ้ง ยิง คำคุณผู้ชมทำไมตำรวจไม่แข็งแกร่งเลย ตำรวจโคตรกากเลยนะคุณผู้ชมไม่เป็นไรผมเอาปืนนี้แหละมาเกียดหยิบปืนละ เคไปเลย pocket ไอ้ pocket โหคนเขาเยอะ โอ้ยมีคนใหม่มาคนใหม่มาเกสุอ๋อไม่ใช่คนใหม่คนเดิมนะชม เชื่อเข้า หลบหลบโอ้โหชม อ้าวผมจะรีจุดไหมโอเคไปหยิบอ้าว หยิบปืนลูกซองครับอ้าวกดเลยเนี่ย เดี๋ยวภาพไหนภาพหนึ่งในคลิปนี้แหละเป็นหน้าปกชมครับหยิบดิหยิบ โอเคเพื่อน จะเอาภาพนี้แล้วกัน เนี่ยภาพนี้เป็นหน้าปก ชมครับถ่ายกัน แชะถ่ายยังโอเคครับถ่ายละมา ภาพนี้จะเป็นหน้าปกของคลิป ชมครับ ผู้ก่อการร้ายผู้ก่อการร้ายสงครามโลกครั้งที่สองอยู่นู่นอยู่นู่นปุ้งอยู่นู่นอยู่นู่น มันไปแล้วมันไปแล้ว อีนี่เลยนี่ ขามันโอเคครับท่านผู้ชมมันหนีไปได้ไอ้มันอยู่นู่นอยู่นู่น ปุ้งเออตายตาย ตายครับตายคาที่โอเคเราไม่ได้ตายนั่นเพื่อนเสมา เออนายหน้าตาเอาคุย ชมเขาไปเป็นนั่นแหละ ท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็คลิปเขาว้าไปเลยเขาใช้แฮกแน่นอน 100% แต่ไม่เป็นไร เพื่อนเดี๋ยวเราปล่อยนะให้ไอ้พ็อกเก็ต เพื่อน เราปล่อยนายให้ โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราปล่อยนายให้ตามเรามาตามเรามาเดี๋ยวเราปล่อยนายมึงจะตีก็ดิมึงกูข้าง เดี๋ยวเพื่อนตามมาโอเคตามมาตามมาตามมาเลยตามมาเลยมาเราพาปล่อยพาปล่อย เพื่อนพาปล่อยอ่ะ ปล่อยแล้วอ่ะ ไปอ่ะเข้ามาเข้ามาเออเข้ามาตีทำไมเครือเข้ามานี่แหละมาไปไป ปล่อยแล้วนะอ่ะ ไม่สำนึกอีกว้าวท่านผู้ชม มันไม่สำนึกผมต้องฆ่าทำโทษให้หมดไอคนนี้ไอคนนี้ไอคนนี้เพื่อน นายเดินโคตรช้าเลยจับนายได้สบายๆเลยเฮ้ยผู้ชม ไป เพื่อนไล่จับ ไอพวกนี้มันไม่ดีไอคนเมื่อกี้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้เชี่ยใครไล่กาดยิงนะโคตรกาดยิงหมด เหี้ย เชี่ยเฮ้ยมัน โอ้โหกระสุนหมดกระสุนหมดท่านผู้ชมกระสุนหมดกระสุนหมดปุ้งโอเคตายละตายละ เก็บผ่านศพได้ไหมไม่ได้เคป วันนี้ผมต้องฆ่าล้างพวกโจรให้สิ้นซากไม่เหลือแม้แต่ซากวิญญาณนะครับวันนี้ ไม่ให้เหลือแม้แต่ศพอะโอ๊ยไอ้พวกนี้ กระจัดผู้ก่อการร้ายให้หมดนะวันนี้ผมจะไปฆ่ามันให้ถึงฐานเลยมาเตรียมปืนลูกซองไว้ไป เตรียมตัว ออกรถได้ เฮ้ยผู้ชมไป ใช่ไหมโอ้ยไอ้นี่ มีใครเปิดให้ไหมตรงนู้นอะไม่มีใช่ไหม <coughs> ไม่เป็นไรผมออกข้างนอกกันเดี๋ยวนะ ใช่ไหมเออผมพูดงงเองโอเคเราไปเข้าไปเปิดอันนี้ก่อนทำรถให้ดีๆรถนี่อะไรรถเละเลยท่านผู้ชม เพราะถ้าชนทีเดียว ถ้าเป็นโลกความจริงนี่รถน่าจะพังไปนานแหละช่วยอุ้ยเชี่ยโอเคขับรถ โทรศัพท์ มันคานไม่ได้นะในโทรศัพท์รู้ โลกวันนี้เป็นอะไรกับโทรศัพท์ไม่รู้ให้แต่คอมโทรศัพท์ไม่ให้ ให้ดีโอเคครับจัดการ ไปลังโจรวันนี้เราต้องฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โจร อย่าให้โจรมันเหลือเอา เงียบ โอ้ยเจ็บ ให้มันเลือกจริงนี่ ขอพังแล้วถ้าเราขับรถไม่เป็นต้องทำยังไงจำได้ไหมให้นึกถึงแฮปปี้บูมหนองกระทุ่ม ขับรถไม่เป็นไอ้ให้นึกถึงแฮปปี้บูมหนองกระทุ่ม เอาไว้แฮปปี้บูมหนองกระทุ่ม เอ้ย รถไม่เป็นให้นึกถึงให้พี่บูมหนองกระทุ่มนะครับแล้วจะขับรถเป็นทันที เสียชัวโอ้โหตรงจุบ นี่ครับถึงรังโจรแล้วเป็นไงพอนึกถึงแฮปปี้บูมหนองกระทุ่มปุ๊บ ถึงเลย นั่นตำรวจเพื่อนมาก็แล้วเออเพื่อนนายใช่เพื่อนไหมนายเป็นโจร นายใช่ไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหผมลืมไปนี่ผมลืมนี่โอ้ยผมลืมไปนี่โอ้ย มันไอ้นั่นโอ้ยผมดีสองครั้งหนึ่ง จับมันให้ได้ไอ้จับไอ้นูบไอ้นูบมาปืนปืนอ่ะปืน เออจัดการมัน ผู้ชมผมจับมันได้แล้วมา โอ้ยเลือดลด จะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โจร มาเรายึดที่นี่ไว้ได้แล้ว แล้วเราก็ปืนที่นี่ <laughs> จิกปืนไปเลย ใช้ปืนลูกซองที่นี่มีสีแดงด้วย เทียบ AK17 สูงเนี่ย ผมดักรอโจรที่นี่ ดักรอโจรที่นี่มันมีใช่ไหม โอเคผมได้ AK17 แล้วแล้วก็ปิดโจรนี่ซะปิดใต้ อย่าให้ใครอยู่ที่นี่ <laughs> เฮ้ยผมสามารถกำจัดโจรทุกคนได้แล้ว ผมได้ฆ่าหัวหน้าโจรก็คือไอ้นูคนเมื่อกี้แหละซึ่งผมก่อนที่ผมอัดคลิปเนี่ยผมเห็นไอ้คนนี้อยู่ตั้งนานนะครับ ไอ้คนนี้เป็นบอสใหญ่ของโจร ผมข้ามได้แล้วสงครามจบแล้ว เฮ้ยแต่มันจะมีกลุ่มโจรอยู่ต้องปราบมันให้ได้ โอ้ย โจรโดนเข้าไว้ไอ้เชี่ยไอ้ เอ๊ะ งั้นตัดกลับบ้านเอ๊ะใครของเพื่อนไม่เป็นไรรับไป กับผมเพื่อนเต็ม <coughs> โอเคขับรถไม่เป็นให้นึกถึงให้พี่บงลงกระทุบขับเป็นนาทีโอ้โหโอ้โหขับท่านผู้ชมอันนี้จริงๆนะคือแบบเมื่อกี้ขับเละมากตอนผมตัดคลิปไปเนี่ยโอ้ย พอผมนึกถึงให้พี่บงลงกระทุบนี่ เร็ว ไอ้มิส90ก็กะ มันก็คือไม่เป็นไรจอดลงตรงนี้แหละ โอเคมีใครอยู่ไหม นั่นใช่ตำรวจไหมนะหรือว่าโจรท่านผู้ชม หนึ่งสวัสดีเพื่อนเราเปิดไอ้นี่ก่อน โอเคนะผมกลับบ้านก่อนดูซิว่าความสงบมันยังอยู่ดีไหม ซิว่าโทษมันอยู่ดีไหมไม่ใช่มันแบบ มาจี้คอผู้คุมตัดคอผู้คุมแล้วก็ไปเสียประจานไม่ใช่นะ แล้วก็มันก็ยึดที่นี่ได้ นั่นไงเพื่อนถือปืนมาแล้วโอเคแสดงว่าต้องเกิดสงครามแน่ในเวลา free time ต้องเกิดสงครามโอเคครับไม่เกิดแต่มันเกิดข้างใน <laughs> มันเกิดข้างในสวัสดีโอ้ย เอ้ยเอา bug ชม bug ข้าวตำรวจ โอ้ยท่านผู้ชมผม bug อะ หนึ่งเดี๋ยวผมเข้าเซิร์ฟเดิมผมจำหน้าตาคนก่อนไอ้นี่แล้วก็ boyfriend จำได้แป๊บนึงผมเข้าเซิร์ฟเดิมโอเคผมหาเซิร์ฟเดิมไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะ <coughs> แต่ว่า ตอนนี้ใกล้จบคลิปแล้วผมอาจจะจบคลิปในเร็วนี้ครับก็ ผมกินข้าวจานนี้เสร็จก่อน ใช่เซิร์ฟเดิมไหมไม่ใช่บังเอิญเจอเซิร์ฟเดิมโอเคคนละเซิร์ฟนะครับ แวบ โอเคกินข้าวให้เสร็จซะแล้วค่อยอธิบายโอเคนะครับคลิปนี้ก็อาจจะจบเร็วไปหน่อยนะครับโอ้โหไอ้ดำตับเป็ดนะครับ โอเคคลิปนี้อาจจะจบเร็วไปหน่อยโหเร็วกว่า18 นาทีไม่เป็นไรนะครับ แมตช์ที่38 วิ โอเคแล้วก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะ แล้วผมจะตัดภาพสุดท้ายไปเลยดีอ้าวปิดประตูเฮ้ย มีไก่ทอดมีไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ จบละ ไม่อะไรมาก หัวร้อน ไอสมุก โอ้โหเป็นจริงคอมเมนต์ ท่านผู้ชมผมทำไมผมตอนท้ายผมเจอ Madness Combat ผมสุ่มแบบนี้มาเจอใน Madness Combat มึงเขาชื่ออะไร ผมเจอ Madness Combat ท่านผู้ชม เดี๋ยวสุ่มเซิร์ฟมั่วเจอ Madness Combat เฉย เป็นความวิเศษที่แบบไม่รู้จะวิเศษยังไงนะครับเป็นความวิเศษระดับโลก นะครับเขาชื่ออะไรไม่รู้แหละนะครับอเล็กนะครับโอ้โหอเล็กกับสตีฟใช่ไหมเนี่ย ผู้ชมผมเจอ Madness Combat เฉยเลย โหเซิร์ฟเป็นเหลี่ยม โอเคจบ จบจบเถอะจบเถอะ แล้วก็ไอ้ดำผมจะตายนะครับ ถ้าผมไม่ตายผมไม่จบ ผมจะฆ่าผู้คุมหนึ่งผมไปหยิบมีดก่อน ถ้าผมไม่คลิปนี้ผมไม่โดนผู้คุมฆ่าตายผมไม่จบ มา ผู้คุมฆ่าแล้วมึงเลย ข่าวฆ่าแกนะขัดฆ่าแกเอาผู้คุมกัก ผู้คุมคนนี้เลย ฆ่า ท่านไอ้โอ้โหโอ้โหบัก บักจบเลยแหละคือตาย